สวัสดีค่ะ ปุ๊กแฮร์ซาลอนนะคะ ปุ๊กเป็นช่างเสริมสวยในจังหวัดสุพรรณบุรีมา ทำช่างเสริมสวยมานานมา 30 กว่าปีแล้วล่ะ ก็คือปัญหาของช่างเสริมสวยก็จะมีการยืนนานทำงานในท่าเดิมนานๆ ซึ่งปัญหาที่มันส่งมามันก็คือทำให้เราปวดหลังปวดขา แล้ว ปัญหาอื่นที่ตามมาก็คือ การ ปวดหลังมันทำให้ปวดรำคาญทำให้เกี่ยวกับการนอนไม่หลับปัญหาเนี้ยมันก็คือเรื้อรังมาจนเป็น เหมือนจะเป็นชีวิตประจำวันของตัวเองแล้ว ปกติทานยามาหลายตัวแล้วก็ไม่เคยดีขึ้น แต่ว่ามากินอันเนี้ยคือ2 เม็ดก่อนนอนทุกคืน ก็รู้สึกว่า มันดีขึ้นนะ ก็เลยเปิดใจที่จะรับผลิตภัณฑ์เนี้ยมาช่วยดูแลคนในสุพรรณนะคะ ก็คือถ้าใครมีปัญหาเรื่องการปวดข้อ ปวดเข่า รูมาตอยด์หรือปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาทานดู จริงๆแล้วอ่ะมันช่วยในเรื่องการนอนหลับด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะเป็นอะไรในร่างกายอ่ะมันจะทำรำคาญทำให้เรานอนไม่หลับได้